ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Akiso ครับผม วันนี้เนี่ยผมได้ไปเซเว่นมานะทุกคนนะแล้วผมก็ไปเจอมาม่าห่อหนึ่งมาแล้วมันแบบ แพ็กเกจมันแบบ โคตรสะดุดตา แล้วมันแบบทำให้ผมแบบอยากลองเว้ยคือตัวนี้นะผมนั่นก็คือน้อง Bibigo อ่านถูกปะวะ <laughs> ที่ผมบอกว่ามันเป็นของใหม่เซเว่นเนี่ยเพราะว่ากูเพิ่งไปเจอวันนี้ไงคือกูเพิ่งเจอวันนี้กูไม่รู้ว่ามีขายนานยังแต่สำหรับกูอะที่กูไปเซเว่นคือแถวบ้านกูมันเพิ่งขายวันนี้ไงเพราะฉะนั้นสำหรับผมมันเลยเหมือนเป็นของใหม่นั่นเองนะครับผมก็ ซึ่งมาม่าตัวนี้มันมี2รสนะทุกคนนะ มันมีรสเผ็ดกับรสชีสที่ผมซื้อมาคือเนี่ยรสชีสจำอะไรนี่รสชีสโอเคซึ่งห่อมันก็คือลายแบบ น้องน่ารักอะ <laughs> ห่อนึงมันดูเหมือนนักบินอวกาศนะครับผมทีนี้ผมจะมาลองมาม่านี่กันซึ่ง ไม่เคยกินแล้วก็ไม่ได้หารีวิวมาด้วยคือกูเจอในเซเว่นเมื่อกี้แล้วก็หยิบมาแล้วก็จ่ายตังค์แล้วกูก็ ซื้อมาแล้วก็อัดคลิปเลยราคาน้อง39 บาทไปต้มมาเลย โอเคตอนนี้เราผมก็ไปทำการลวกเส้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ผม จะทำการใส่ซอสของที่เขาแถมมาให้นะครับผมซึ่งเขาเนี่ยเขียนว่าเห็นปะ รสซอสต็อกโบกีเคยกินต็อกโบกีกันไหม เดี๋ยวถ้าใครนึกภาพไม่ออกผมขึ้นของเซเว่นให้ก็ได้อ่ะตรงนี้ นั่นแหละทุกคน เดี๋ยวผมทำการเทซอสเลยนะครับผม สีคือฉ่ำเห็นปะวะ เนี่ยทุกคนเห็นไหม สีมันฉ่ำมาก เดี๋ยวผมขอทำการคลุกให้มันเข้ากันก่อน แต่กลิ่นมันหอมนะหอมมากเลยอะ คลุกให้มันเข้ากันเบ็ดเสร็จนะครับผม สีมันก็มันไม่ดูน่ากลัวมากนะสำหรับผมนะมันดู ออกจะดูน่ากินเลยแหละเพราะส่วนตัวผมชอบกินมาม่าเผ็ดอยู่แล้ว ก็เลยมันไม่ได้อะไรมากสำหรับผมอย่างกลิ่นมันหอมด้วยตอนนี้ก็เป็นมาม่าคลุกกับซอสต๊อกโบกีเรียบร้อยแล้วครับผมก็ โอเคต่อไป อันนี้จะเป็นผงชีสนะครับผมนี่ชัดแจ๋วเลยว่ารสชีสก็คือผงชีสผมจะเอามาใส่ที่ผมใส่ที่หลังเนี่ยเพราะว่าผมอยากให้แบบว่าเส้นมันแบบว่าเป็นคลุกกับซอสให้มันเข้ากันก่อนแล้วก็ค่อยคลุกกับผงอีกทีหนึ่งนะครับผม กลิ่นหอมนะ จึ๊บ เทลงไป ถ้าเกิดเราใส่ผงทีหลังใช่ไหมทุกคนพอเราคลุกเส้นเสร็จปุ๊บมันจะทำให้เส้นดูน่ากินมากขึ้นอันนี้จริงๆจริงๆผมลองมาแล้ว ก็เรียบร้อยนะครับผมก็มาม่าเผ็ดอวกาศของเรานะครับผม กลิ่นมันหอมต๊อกโบกีกับชีสอะแต่กลิ่นชีสนี่คือโดดมาก โอเคจะมาชิมกันนะครับผมพร้อมครับทุกคน เอาตรงไหมคือไม่เผ็ดเหี้ยอะไรเลย มันไม่เผ็ดเลยทุกคน มันออกหวานๆเลยแหละ ไม่เผ็ดเลยนะจริงๆ อร่อยด้วย ถ้าใครที่แบบเคยกินต๊อกบกกีอ่ะจะรู้เลยว่ามันรสชาติแบบ คือมันได้ความเป็นต๊อกบกกีมาก แล้วก็ กลิ่นของชีสรสชาติหวานโอเคเลย เอาตรงมันออกมันหวานเกินไปนิดนึงสำหรับผม แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะ ไม่มั่นใจเหมือนว่าจะเป็นยังไง นี่นะครับผมปึ๊บปึ๊บ นี่ ปึ๊บ มันออกหวานอ่ะ พอกินสองคำความเผ็ดเริ่มมาแล้วคุณนะ แต่มันไม่ได้เผ็ดมากนะ มันไม่ได้เผ็ดเท่ามาม่าเผ็ดเกาหลี ใครที่ไม่ชอบกินเผ็ดผมว่ากินได้นะ มันไม่ได้เผ็ด ไม่ได้เผ็ดมาก ถามว่าเผ็ดไหมมันเผ็ดแหละ แต่มันไม่ได้เผ็ดมาก เก็ตไหมคำที่สาม ผมว่าอร่อยเลยแหละ ตรงถ้าเกิดใครชอบกินมาม่าเผ็ดอยู่แล้วผมว่านี่สบายเลย กินฟินๆได้เลย แล้วมันหอมชีสนะ หอมมาก ตอนกินเข้าไปนี่ได้รสชาติชีสเลย สุดยอด อร่อยมากทุกคนเอาเลย เดี๋ยวผมจะขอตัวไปกินต่อก่อนนะครับผม ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ได้ช่วยกดไลค์ แล้วก็กดซับให้ผมด้วยแล้วกัน โอเค ก็สำหรับที่ให้ผมรีวิวอะไรอีกก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันเนาะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปกินต่อก่อนแล้วกันนะครับผม ก็ สำหรับมาม่ารสนี้ก็สามารถที่จะแบบหาซื้อได้ในเซเว่นนะครับผม อาจจะมีขายทั่วประเทศอยู่แล้วมั้งนะ แล้วผมเพิ่งเห็นก็เลยเอามารีวิว ราคา 39 บาทก็ไปหาซื้อกันได้ครับผม โอเค คลิปนี้ก็บ๊ายบายขอบคุณที่เข้ามาดูครับผม